วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม วัดมกุฏกษัตริยารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริที่จะให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเสมือนกรุงศรีอยุธยา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเคียงคู่กับวัดโสมนัสวิหาร แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มีนามว่าวัดนามบัญญัติ ต่อมาพระราชทานนามใหม่ว่าวัดมกุฏกษัตริยาราม อันเป็นนามตามพระปรมาภิไธย มีลักษณะพิเศษเฉพาะ คือเป็นวัดในเขตกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเสมาสองชั้นชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมา อยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัด และยังมีเสมารอบพระอุโบสถอีกชั้น เรียกว่าขันธสีมา ซึ่งพระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ ทั้งพระอุโบสถและพระวิหารรวมถึงหน้าบัน ด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างจะมีลายพระมหามงกุฎ อันเป็นตราประจำรัชกาลที่สี่ และผนังด้านในพระอุโบสถ เขียนภาพจิตรกรรมอย่างงดงาม ปัจจุบันมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพราหมณ์พิทักษ์เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาส มีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา เจ็ดสิบหก รูป จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นวัดที่สอง โดยเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตามธรรมเนียมโบราณราชประเพณี และทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการซื้อที่ดินทรงวางแผนและกำหนดศิลปกรรมในวัดด้วยพระองค์เอง ทั้งนี้เพื่ออุทิศถวายแด่พระสงฆ์คณะธรรมยุติกนิกาย เนื่องจากครั้งยังทรงผนวดอยู่ ทรงเป็นหัวหน้านำพระสงฆ์ชำระข้อปฏิบัติ ก่อตั้งคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกายขึ้น พระอารามนี้จึงนับเป็นพระอารามแรกของคณะสงฆ์ธรรมยุต เสมือนวัดต้นแบบของคณะธรรมยุติกนิกาย โดยมีเสนาสนะสำคัญอาทิ พระวิหารหลวง ปราสาทพระไตรปิฎกปัจจุบันมีพระธรรมไตรโลกาจารย์วรภัทโกเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา สามสิบ รูป โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นทรงพระดำเนินจากพระอุโบสถไปยังปราสาทประดิษฐานพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระสุราย ทรงเจิมเหรียญที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบ สิบแปด รอบนักษัตริย์ สองร้อยสิบหก ปี วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว